สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ บัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไง แล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ และครั้งนี้ก็เป็น ของ ของเขาส่งมารีวิว อ่า จริงๆจะเรียกว่าไงดีวะ ก็ส่งมาส่วนหนึ่ง ส่งมารีวิว ส่วนหนึ่งส่งมาซ่อม ก็คือก่อนซ่อมก็ไปรีวิวซะก่อนจะได้รู้ว่ามันพังขนาดไหนนะฮะ กับโปรเจกต์นี้นะครับผม นี่ครับ นี่ก็คือ S I C นะฮะ ก็เจ้าเดียวกับ e-new เหมือนเดิมนะครับ ที่เคยส่งอะไรมาว่าตอนนั้นมีสามศูนย์ใช่ไหม สามศูนย์กับ กับอะไรกันเออที่มันส่งมาให้เราให้เราเช็คว่ามันหักกี่ข้ออ่านี่ก็คือโปรเจกต์หักกี่ข้อนะครับ ซึ่งหลังจากที่น้องนิวเขาได้มีโอกาสไปเที่ยวที่นิฮงประเทศนะฮะ ก็เหมือนการไปเดินมันลาดาเกะแล้วก็เจอมานี่นี่รู้สึกราคามันแตะตาต้องใจมากซะเหลือเกินนะฮะแต่มือหนึ่งด้วยนะเนี่ยเขาเขียนว่า unopened นะฮะ มือหนึ่งมาเลย ทีนี้ ใครที่เพิ่งมาตามเก็บ S I C หลังๆบางทีอาจจะยังไม่ทราบนะฮะว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยสินค้านี้เป็นกล่อง limited นะอ่า limited เมื่อก่อนกล่องจะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นกล่อง Windows นะ ตอนนั้นก็ มาบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยไม่มีไม่มีกล่องน้ำตาลหุ้มนะครับผมตอนหลังเนี่ยเขาถึงแบบทำเป็นกล่องปกติ แล้วก็มีกล่องน้ำตาลแถมมานะฮะซึ่งอ่าเนี่ยก่อนหน้านี้จะเป็น Windows อย่างนี้นะทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งนี่ก็คือ Garren Jack form นะครับผมเป็นไง present ไปก่อนแล้วค่อยมาพูดชื่อทีหลังนะจ๊ะ ซึ่งไอตัว Garren Jack เนี่ยนะฮะ มันก็ออกมาในช่วงนู้นแหละช่วงที่ที่ซีรีส์เบลดอ่ะมันออกนะฮะวันนั้น body มันก็เคยจะเป็น body เดิมๆ body ในซีรีส์เบลดเลยนะครับผมใครที่มีตัวการเลนธรรมดาเนี่ยก็น่าจะ เคยคุ้นเคยมาบ้างแล้ว ถ้าประสบอุบัติเหตุหรือว่าต่อให้ไม่ประสบอุบัติเหตุฮะชะตากรรมของมันก็ นะ มีอะไรบ้างอะ ที่มันจะต้องหักนะฮะมันก็จะมีข้อศอกมีหัวเข่านะแล้วก็มีหัวไหล่นะครับนับว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจะย่ำแย่ที่สุดแล้วเพราะว่าซีรีส์อื่นเนี่ยมันหักข้อศอกมันหักหัวเข่าอะริวคิมีหักกลางตัวใช่ไหม อันนี้กลางตัวไม่มีแต่เปลี่ยนกลางตัวเป็นหัวไหล่แทนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าหักกี่จุดดีนะครับ ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาทายว่าน่าจะสองก็คืออาจจะข้อศอกอันนึงหัวเข่าอันนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยอันนี้ผมก็ทายไว้ตรงกับมันว่าก็น่าจะสองนะฮะแต่มาดูว่าจะโชคดีกว่านั้นหรือจะโชคร้ายกว่านั้น ภายในก็จะมีมาให้นี่นะครับสองถาดอย่างนี้เนาะก็จะมีถาดตัวนะครับตัวก็จะมีเนี่ยอาวุธมาให้มี part มือมาให้เปลี่ยนนะฮะกับอีก part หนึ่งก็เป็น part ปีกนะครับอ่าก็จะให้ปีกมานะปีกแยกชิ้นมาอย่างนี้นะฮะโอ้ปีกสวยด้วยนะเนี่ยตรง part ไอ้สีเขียวนี่มันเป็น clear เขียวนะ clear เขียวใสๆเห็นนิ้วไหมเห็นนิ้วไหมอ่า ถือว่าสวยสดงดงามดีนะครับผม พันมาอย่างนี้แน่นอนรุ่นแรกๆ S I C จะพันลวดมายับอย่างนี้เลยนะซึ่งหลายคนที่เล่นก็จะบ่นกันเรื่องนี้ว่ามึงจะพันยับอะไรขนาดนี้วะนะฮะแล้วก็ เวลาเก็บคืนด้วยความที่ถ้าไม่พันเนี่ยบางทีนั่นโน่นนี่มันก็ร่วงหล่นลงมาบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะสุดท้ายเวลาเก็บคืนน่ะก็ต้องเหลือลวดสักเส้นสองเส้นเพื่อที่จะพันยึดไว้ไม่ให้มันร่วงหล่นลงมาจากถาดอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเวลาแกะออกมาก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าหักกี่จุดดี นี่ขาเบี้ยวมาเลยนะอันนี้แพ็คขาเบี้ยวมาเลย แอบตกใจเห็นตอนแรกไอ้นิ้วไอ้นิ้วขาเบี้ยวขาเบี้ยว มันจะไม่น่าหักไม่น่าหักน่าจะแค่แพ็คมาเบี้ยวๆเฉยๆไม่น่าหัก อ่ะนี่นะจ๊ะเรียบร้อยแกะออกมาแล้วนะครับก็สวยสดงดงามตอนที่แกะเนี่ย ไม่มีอะไรห้อยนะไม่มีอะไรห้อยเนี่ย ยังยังคงแข็งแกร่งดีอยู่นะครับยังคงแข็งแกร่งดีอยู่นะอ่า อุ้ยอ่าอุ้ย ไม่แข็งแกร่งแล้วเดี๋ยวอะไรหล่นวะ เกาะเกาะแขนหล่นโถ่อุตส่าห์แม่ชื่นชมว่ากำลังแข็งแกร่งดีอยู่เลยนะ ทำไมทำไมหลุดซะง่ายเลย แอปซอฟหลุดอ่าแต่ระบบข้อเครืออะไรเนี่ยก็ถือว่ายังยังยังปกติดีอยู่นะฮะยังปกติดีอยู่นะทีนี้นี่ปีกที่เขาให้มานะครับด้านหลังก็จะมีรูแค่นี้เลยนะจ้าแล้วก็เสียบเข้าไปอ่านี่นะครับติดปีกเข้าไปเรียบร้อยนะจ๊ะติดปีกเข้าไปเรียบร้อยนะครับอ๋อ ไหนลองกางปีกหน่อยกางปีกฟ้าบ นี่ไอ้จริงๆแล้วไอ้ตัว การเรนแจ็คเนี่ยปีกมันควรต้องแบบว่าพึ่งขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ป่ะทำไมปีกดูหลวมๆวะ เออนั่นดิปีกปีกมันดูหลวมๆหลอยๆไงก็ไม่รู้ เออ อ่ะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ปีกข้างขวาเนี่ยโอเคนะค่อนข้างค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะแต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยพอกางแล้วมันก็จะหลวมๆนิดนึงนะแลแลดูจะตกๆหน่อย เนี่ย เนี่ย อืมอ่ะไม่เป็นไรทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มขยับกันเลยว่ามันจะอย่างไรบ้างนะฮะ หัวก่อนนะหัวเฟิร์สหัวเนี่ยไม่หักแน่ๆไม่มีปัญหานะครับแน่นอนตัวก็เหมือนกันนะฮะตัวก็ไม่หักแน่ๆนะก็อ่าบิดได้ปกตินะครับผมก้มมาก้มก้มก้มเปิ๊บ ก้มได้แค่นี้ นี่ก้มก้มแล้วเหรอนี่คือก้มเหรอวะใช่เหรอ ใช่เหรอเออใช่เว้ยเออก้มได้แค่นี้แหละอ่ะแอนแอนเออแอนแอนได้เยอะอยู่นะแอนได้เยอะอยู่อ่าแต่ก้มไม่ค่อยได้นะมาดูไหล่นะฮะไหล่ไหล่นี่ผมว่าสวยดีผมผมชอบผมชอบเออรู้สึกไหล่กาเรนเนี่ยสวยสวยกว่าสวยกว่าอ่า original ด้วยนะเออรู้สึกมันมันแบบมันผายดีอ่ะมานะฮะดูตอนกลางกลางอันนี้ต้องค่อยๆนิดนึงนะอ๋อโอเค เฟิร์สเฟิร์สเฮ้ยก็ก็แข็งแรงดีอยู่นะอ่าหัวไหล่นี่ถือว่าแข็งแรงดีอยู่ต้องเช็คสองข้างนะเพราะว่าตอนที่ซ่อมเราจะได้รู้ว่าเราต้องซ่อมตรงไหนบ้างมันเวลาขยับต้องเช็คให้หมดทั้งสองข้างนะ โอเคกลางเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ อ่ะยกยกฟืดก็รู้สึกว่าก็มีความแข็งแรงดีนะอึดอัดอึดอัดดีอยู่นะนี่ขนาดมันซื้อมาก็ก็หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะฮะเอามาไว้ที่บ้านที่ประเทศไทยเนี่ยก็ประมาณหนึ่งแล้วเนาะแต่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะอ่ะต้นแขนก็บิดได้นะงององอโชว์ทีเนี้ยรู้เดี๋ยวรู้เรื่องเลยอุ้ยแข็งแกร่งแข็งแกร่งไม่เป็นไรแข็งแรงดีแข็งแรงดีอาซาบอาซาบอย่าบอนะมัน เราจะไม่ได้ซ่อมของมันอ่ะเฮ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ อันนี้ผมงอไม่สุดนะเพราะว่ารู้สึกมันมันมามันมาเนี่ยถึงตรงเนี้ยมันแข็งแล้ว มันแข็งแล้วมันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็อ่ะก็ไม่เป็นไร อันเนี้ยมันเป็นข้อแบบจะบอกว่าไงดี double joint ก็จริงนะแต่ว่าไอ้ข้อขยับจริงๆอ่ะมันคือข้อบนข้อล่างมันจะเป็น ball joint แทงบล็อกเข้าไปนะฮะ ส่วนข้อมือเนี่ยแน่นอนก็ต้องไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่าต้องถอดเปลี่ยนได้นะครับอ่ะมาดูอีกข้างหนึ่งซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ฟืบงองอ อัพ งอเฟิร์สเฟิร์สอ่า เฮ้ยทำไม ball joint ข้างล่างไม่อ้อไปแล้ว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 ป๊าบอ่ะโอเคพอๆกับข้างนู้นเลยนะ เนี่ยก็ได้ประมาณนี้เหมือนกันนะฮะคือคือกันนะ มาที่ขากันต่อนะครับขาขา ขา ตอนที่ ที่บอกว่ามันอยู่ในกล่องแล้วเกาะมันมามามาปิดมันอย่างเงี้ยนะฮะเราก็แบบทำไมเกาะมันมาปิดพยายามจะจะบิดขาออกนะด้วยความสงสัยเว้ยก็เลยลองไป search รูปกล่องมันดูก็ปรากฏว่าหลายกล่องมากที่เราก็จะเห็นว่าเกาะตรงเนี้ยเนี่ยมันบิดมาข้างหน้าอย่างเงี้ยขากล่องทั้งนั้นเลยนะ แล้วพอเนี่ยเราพยายามบิดออกด้านข้างมันก็บิดมาได้แค่นี้นะฮะเพราะว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแผงมาเลยนะ พอจะบิดออกมาข้างๆให้มากกว่านี้มันติดมันติดสะโพกนะฮะมันก็ก็เลยออกมาได้แค่นี้นะกางออกมาได้แค่นี้นะฮะ แสดงว่าเป็นทุกตัวนะแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยพอเราจะยกยกขึ้นมาปุ๊บปรากฏมันติดเข็มขัดเว้ยเออมันติดเข็มขัดมันก็เลยแลดูจะยกยกยากๆนิดนึงนะฮะแล้วไอ้รุ่นเนี้ยมันก็ถกไม่ได้เลยนะ เออก็อ่ะประมาณนี้ก็ประมาณนี้โอเคไม่เป็นไรยกได้แค่นี้นะฮะเอามากางดูกลางกลางก็ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเกาะติดตรงสะโพกไปแล้วอ่ะนะ อ่ะมาดูตรงขากันนะครับขา แขนเนี่ยไม่หักไปแล้วนะดูดิว่าขาจะรอดไหมอ่ะ ปื๊บนี่นะงอได้ประมาณนี้นะฮะก็เป็นแบบสองจังหวะเหมือนกันก็คือหนึ่ง หนึ่งข้อพับกับอีกอันเป็นบอลจอยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ละจ้ะอ่า นี่ก็ยังรู้สึกยังแข็งแรงดีอยู่นะเออมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้หลอยอะไรสักเท่าไหร่นะฮะ มางอยข้างนี้ป๊าบอ่าเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะฮะ เออว่ะเฮ้ยดูแข็งแรงดีไม่ไม่พังเลยอ่ะสุดยอดไปเลยว่ะ เออเว้ยเออไม่พังด้วยอ่ะอ่ามาดูเท้านะเท้าเท้านี่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกอ่านี่ได้ประมาณนี้นะฮะปลายเท้าก็กระดกได้อ่านิดนึงนิดนึงประมาณนี้นะปุ๊บเอาลงนี่อ่าเอาขึ้นนิดหน่อยนะครับผมข้อเท้าก็บิดได้เนี่ยปักปักปักได้นะฮะอ่าขยับหมุนหมุนงี้ได้นะครับสรุปกลายไปไปมาๆเว้ยกลายเป็นเอ้าไม่พังซะอย่างนั้นเองอะนะ โอ้แข็งแกร่งซะอย่างนั้นเองไม่พังชิบหายแหมไม่ได้ซ่อมเลยอดได้ตังค์เลยโอ้โหบ้าบอสิ้นดี <laughs> แหมถือว่าโชคดีไปนะครับ แล้วก็อ่ามาดูอาวุธคู่กายที่เขาให้มานะฮะนั่นก็คือนี่นะครับ อ่าปืนปืนปลายดาบนะฮะพอเป็นแจ็คปุ๊บเขาก็จะมีปลายดาบโผล่ขึ้นมาที่ปืนนะฮะ ซึ่งลูกเล่นเนี่ยก็จะเหมือนในซีรีส์เลยมันจะมีตรงนี้ให้ดึงเห็นไหมเห็นไหมนะมีเดือยให้ดึงนิดนึงนะพอดึงปื๊บออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกางเนี่ยไอตัวเล้าการ์ดออกมาอย่างนี้นะเอ๊ะเห็นไงเห็นไงอ๋อเฮ้ยมีลูกเล่นอันนี้ด้วยอ่ะดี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 เจ๋งดีอ่ะชอบชอบชอบอ๋อเนียนเนียนเนียนใช้ได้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 แล้วก็เขาก็จะมีนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนอะไรซองเก็บปืนมั้งนะมันก็จะมาติดตรงต้นขานะฮะถ้าจะติดปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนถอดถอดไอ้ตัวเนี้ยออกไปนะครับแล้วก็เอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปแทนนะอ่ะเดี๋ยวผมถ่าย close up ให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะครับผมนอกนั้นก็อ่ะปกติทั่วไปนะฮะแต่แอบเสียดายตรงที่เนี่ยปีกรู้สึกปีกแต่พอกางปุ๊บมันยิ่งหนักเว้ยเนี่ยหลอยมากเลยเลยแบบทำท่าสยายปีกไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้นะกลายเป็นพอจะสยายปีกปุ๊บปีกมันร่วงว่ะเนี่ยไม่ไม่แข็งแกร่งเอาซะเลยเอออ่ะอยู่ได้ประมาณนึงแหละอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมว่าถือว่านี่เป็นงานเก่าที่แบบเฮ้ยเกินคาดนะเพราะว่าไม่พังเว้ยเออ Garren Jack form ไม่พังนะครับผมสุดยอดเลยอ่ะอ่ะอย่างนั้นมาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะอย่างไรดีเล่าสวยปะสวยมากเลยอ่ะทำไมตอนกูไปกูไม่เจอวะถ้าเจอนี่ก็สอยเหมือนกันนะเออแต่ดันไม่เจอไงเพราะว่าตัวเนี้ยก็ไม่ไม่มีเหมือนกันอย่างที่บอกนะฮะว่าเมื่อก่อนตอนเก็บ S I C เราไม่ไม่ได้เก็บตัว limited เลยนะเราเก็บแต่ตัวธรรมดาเพราะว่าเก็บตัวธรรมดาก็ก็เต็มเกินแล้วนะแอบขโมยของมันดีไหมบ้าบอผู้เล่นผู้เล่นหยอกหยอกไปขโมยของน้องได้ยังไงอ่ะให้คะแนนไปเลยดีกว่าครับสำหรับตัวนี้โอ้โหไม่พังอย่างนี้ด้วยนะแล้วอย่างที่บอกว่าผมว่าในซีรีส์เบรดเนี่ย S I C ทั้งสี่ สี่ตัวเนี่ยผมว่าดีไซน์ไอตัวกาเลนเนี่ยผมชอบสุดแล้วนะผมว่าสวยสุดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาไปสามอูหูเต็มๆไปเลยสามอูหูไปเลยนะฮะไม่หักอะไรทั้งสิ้นนะสดสวยสวยสดงดงามแล้วก็แข็งแกร่งขนาดนี้นะครับผมถึงแม้ว่าขาจะขยับยากไปสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร S I C ไม่ค่อยได้ทำออกมาให้ขยับเล่นอยู่แล้วนะแม่ไม่หักด้วยอ่ะโอ้โหปลาบปลื้มยังไงก็ไม่รู้ว่ะคือทั้งดีใจทั้งเสียใจคือดีใจที่แบบว่าเฮ้ยแม่งแข็งแกร่งอ่ะแม่งเจ๋งเว้ยเออแต่ก็ในส่วนที่เสียใจก็คือก็ก็ก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ตังค์ <laughs> ไม่ไม่ได้ตังค์แค่นั้นเองนะฮะอืมแต่สวยสวยสวยนะครับอ่ะใครที่มีหรือยังไม่มีอะไรยังไงตัวนี้นะฮะลองมาเล่าสู่กันฟังกันดูในช่องคอมเมนต์นะครับผมก็จะรออ่านของทุกๆคนว่ารู้สึกอย่างไรกับมันกันบ้างนะครับถึงแม้ว่าไลน์มันจะจบไปแล้วนะแต่ของเล่นยังไม่จบนะเพราะว่าก็ยังมีไม่ครบนะฮะก็เอ่อผมกับเพื่อนๆน้องๆก็ทยอยสอยกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็คงจะมีมาให้รีวิวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าของเดิมของตัวเองเนี่ยก็ขายทิ้งไปเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงสะสมกลับคืนมานะครับผมโอเคแล้วครั้งหน้าจะเป็นรีวิวสั้นตัวอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ